นั่งรถไฟฟ้ามา สายห้า
ในเฉิงตูเนี่ยมี night market อยู่เยอะที่ search มานะ แต่ว่าเราเลือกมาที่นี่เพราะว่าอาจจะใกล้สุด แล้วก็ไม่ไกลมากเท่าไหร่ ชื่อว่าฝูฉินมาลงที่สถานีรถไฟฟ้าสายห้าลายห้าชื่อว่าฝูฉิน
ทางออก A
ทางออก A ปุ๊บก็เจอเลย ไปลองดูกันว่ามีอะไรขายบ้าง มันมีนิดเดียวเหรอ มีแค่นี้ อุตส่าห์ชอบมา อุตส่าห์จะมาทำคอนเทนต์ครับ
สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารไปดูกันก่อนว่ามันอยู่ตรงซอกซอยไหน
ห้าหยวนเองเหรอ
อร่อยดี
เหรอ
ลองกินดู อร่อยเพิ่มไหมหรือไม่ต้อง
อืม
แต่ส้มมันจางว่ะ
อ่ะไปเราเดินเล่นกันไป
ที่ที่นี่เขาเล่นไพ่กันได้แบบว่าเป็นเรื่องแบบว่าไม่ผิดกฎหมายเลยนะ
เดินดูกันต่อว่าตลาดนี้ข้างในมีอะไรบ้าง
อันนี้หนึ่งหยวน ดูนี่ถูกเกิดป่ะพี่ทูล นี่ ว่าสั่งตัวเองหกหยวน กินเปล่าหกห้าสามสิบ
ที่นี่ถูกไหว ว่านใจถูกไหวจินลี่นะ น้ำห้าหยวนก็ซื้อได้ night market ตัว top top ที่เฉิงตูมีห้าที่นะ ที่อื่นอีกสี่ที่ไปอ่านในคอมเมนต์นะ เขียนไว้นะ
อาหารที่เนี่ยราคาถูกกว่าที่ถนนคนเดินดังๆสองถนนเลย
เท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้
ไม่ออกเขาดูยัง
อันนี้มาริวันจะกิน
ก็บินอย่างนั้นเลยเหรอ
เปล่า หัวไชเท้า ขนมหัวไชเท้า
อ๋อ
อ่ะลองกิน มันเป็นมันเป็น มันเป็นมันฝรั่งพี่ทูน มันเป็นมันฝรั่งแล้วเขาก็เอาหมาละทอดแล้วเขาก็เอาหมาล่าคลุกๆข้างนอกแล้วเขาก็ยัดไส้ข้างในลองกินดูนะอันละหก เหมือนนี่เลย
กอกล้วย
อันนี้คือแบบ
อย่าเดินเข้ามาก็
มีแต่ผัก
อืม
อร่อยดีอ่ะชอบอ่ะ
อืมอ่ะลองชิมดู
อืม
อันนี้ ไก่ปั่น จริง อันนี้ปลาหมึก โอ้ใส่
อ๋อนี่ปลาหมึก
ล้วนๆ อันนี้ชาบู หมูกระทะเหมือนของคนของของไทยนะ แต่ว่าใช้ตาลต้มนะ
ชาบูแล้วก็ เทียม
บาร์บีคิวงั้นเลย อืม
คอลลาเจน
อุ้ยไว้ตำไทยก็มี แต่พวกเราไม่ได้ซื้อชิมนะ ใครไปก็ลองไปซื้อชิมดูก็แล้วกันเด้อค่ะเด้อ
ซูชิ หนึ่งหยวน
ห้าหยวน
ไงสำรวจตลาด Fuqin night market ของกินเพียบเยอะแยะมากไปหมดเลย เลือกไม่ถูก เขาบอกว่าที่เนี่ยเป็นตลาดกลางคืนที่เก่าแก่ที่สุดเลยนะ เปิดห้าโมงเย็นถึงห้าทุ่มครึ่งทุกวัน อ่ะ ลองไปดู
โอ้คนกินเยอะแยะเลย กุ้งเหรอ
ก็ไปแล้วนะ ลองกินไหมซื้อกลับบ้านไปกิน
อืม
กินในนี้อะไรไหม
สิบหยวน อะไรลูกชิ้นทอด
ไม่นี่กินอันนี้ไหมเนี่ย
อืมปิ้งปิ้งอ่ะ
อะไรไหม
เอ้ย สิบหยวนต่อสามไม้หรือเปล่า
สามไม้สิบหยวน
เดาเอา ต้องถามเขา
มาละสิบห้าโดยประมาณ
ไปไม่รู้อะไร ไม่ฉันไม่รู้อะไร เดี๋ยวเป็นไส้นะมันกินเลย
อาหารชนิดนี้คืออะไร มีทุเรียนเป็นส่วนประกอบด้วยจ้า
หอยทอด
อืม
ทอด
อืม
เห็ดทอดเลย
นี่เขาโรยนี่
แล้วก็ถ้าเพิ่ม เพิ่มหมู
ปอเปี๊ยะนี่
สิบสองหยวน
เอา signature ลองกินก่อนไหมล่ะ
อืม
กินก๋วยเตี๋ยวหลอดนะครับสิบสองหยวน signature ใช้เส้นใหญ่เบ้อเร่อเต๋อเลยแผ่นใหญ่มาก แต่ไม่ได้ถ่ายก็คือเอาพวกเนี้ยมาผสมผสมผสม แล้วใส่น้ำซอสแล้วก็
ใส่ซอส
แล้วก็เอาไปแผ่ๆแล้วก็ม้วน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 
เราสั่งกี่อันเนี่ย
อันเดียว
เดียว
ปากชิมกัน ก๋วยเตี๋ยวหลอดนะ
ก๋วยเตี๋ยวหลอดเย็นไหม
เย็นเย็นเย็นเลย สิบสอง สิบสอง สองห้าหกสิบหกสิบบาท แปลกๆดีมันเค็มๆ
อร่อย อร่อยก่อนเลย
บอกแล้วมาจีนนะ
อร่อย
อร่อยทุกอย่าง
เป็นไงบ้างคะ ของกินที่ Fuqin night market เยอะจริงๆใช่ไหมล่ะ มีบางอย่างเราไม่รู้มันคืออะไรเราก็เลยไม่กล้าลองอ่ะใครไปเที่ยวมาชิมอะไรมาถูกใจก็บอกกันได้นะจ๊ะ ภาพเก็บตกของวันนี้เมื่อกลางวันเราได้ไปลองกิน
เฮที
อืม
เฮทีให้กินชา องุ่นปั่นแก้วละสิบแปดหยวน อ่ะลองชิมดูอ่ะชิมก่อน ก็ก็อร่อย กินซะ แต่ฉันคิดถึงชาถูกกว่าของฉัน
แล้วก็ขนมปังเบเกอรี่ที่เขาบอกให้กินฮอลลี่แลนด์
ฮอลลี่แลนด์
แล้ว
เป็นยังไงไปดูกัน
โดนัทสักอันไหมเท่าไหร่อ่ะเก้าหยวน
Coconut bread
เออเอาเอาเอาจากประถาดมาใส่ ถาดเนาะ
นี่ค่ะอยู่นี่
เรามาชิมกัน ไม่ได้อวยใครนะ อันนี้เป็นมะพร้าว อันนี้เป็น pineapple สอง
ค่ะ
ข้างในก็
มันก็คือขนมปังไม่มี
มันนี่คือขนมปัง มันอยู่แค่ข้างหน้าเองแอปเปิลมันอยู่ข้างหน้าเองป่ะเนี่ยเอากินดิกินเลยอ่ะกินเลย
แต่ก็ ใช่อย่างนี้แหละอ่ะ
ไม่มีแอปเปิลอะไรอยู่ไหมหรือมีแอปเปิลอยู่แค่ข้างหน้า
เนี่ยเนี่ยข้างหน้าเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย
อ่ะลองกินดู นะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ เข้าปากก่อนนะจ๊ะ ปัง
อืม
มีแค่ข้างหน้าเหมือนโรตีบอย
อืมนะโรตีบอยข้างหน้าแล้วก็ขนมปังนุ่ม
เออขนมปังนุ่มอ่ะต่อไปอย่างที่สองแอไอ้มะพร้าวสองอันสิบเจ็ดหยวนอ่ะ
อืม เท่าไหร่สองอัน
ละแปดแปดห้าสี่สิบ
สี่สิบบาทอ่ะลงปัน
อ๋อสี่สิบบาท
อืม มันคือขนมปัง แล้วมะพร้าวตรงไหนมันขึ้น coconut พี่เอ๋ยทูล ข้างหน้า coconut มั้งเอามาโรยๆมั้งเนี่ย
ข้างหน้าเป็นโคโคนัทข้างในเป็นขนมปังน่าเชิญค่ะ
เชิญนะคะ
อืม
อืมมันก็มีกลิ่นมะพร้าวอ่ะ น่าใช้มะพร้าวแบบผงโรยข้างหน้า
อืม
แต่ตัวเนื้อไม่รู้สึกนะ
อืมเป็นขนมปังแต่มันนุ่ม
อืม
ไม่ติดหวาน
อันนี้หวานกว่าตัวนั้น
มันเหมือนไม่เหมือนขนมแบบของของมันไม่ได้ว่าติดหวานเหมือนไอ้ที่เรากินกัน
อืม อืม อันนั้น
ยี่ยี่ห้อหนึ่งที่ชอบไปซื้อตอนเย็นไง
เออ
<laughs> อันนั้น
ไม่แต่ถามว่ากินได้ไหมก็กินได้
อันนั้นหวาน อ่า
อืม อ่ะใครมาก็ลองกินดูนะจ๊ะฮอลลีแลนด์
กินได้
เราชิมให้คุณแล้ว แต่ที่เป็นรูปหน้าการ์ตูนเราไม่ได้ซื้อมานะมันแพง เราเลยไม่กิน <laughs> บอกตรงๆ <laughs> ไปละ
ตอนหน้าจะพาขึ้นเครื่องกลับเมืองไทยกลับบ้านกันนะจ๊ะ แล้วไปดูบทสรุปเที่ยว สิบสอง วันเสฉวนฝั่งตะวันออกเป็นอย่างไร